สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Bitkub ประจำวันก็เป็นวัน ที่ 11 ตุลาคมนะเป็นวันพุธนะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปน่าจะ 2-3 เดือนก่อนนะ ราคายังอยู่ตรงช่วงนี้เห็นไหมผมบอกว่าราคาเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้แต่ปรากฏว่าราคาเนี่ย39ถึง30ประมาณ40ไม่ผ่านนะมีการทิ้งตัวลงมา หลุดแนวรับแรกที่ให้ไว้นะเดิมตอนแรกคิดว่าตัวนี้อาจจะเด้งให้ก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ถึงมันเด้งตรงนี้ พอมันเด้งตรงนี้เสร็จแล้วมันม้วนตัวลงมาแนวเนี้ยเสร็จแล้วก็มีการดีดนะใครที่ได้เข้าตรงเนี้ย ก็อาจจะได้อยู่ประมาณ 10% นะครับใครที่ได้เล่นรอบที่แล้วถือว่าแผนรอบที่แล้วใช้ได้อยู่แล้วก็ ราคาปัจจุบันเนี่ยก็มีการทำโลใหม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆรวมถึงไอเดียในการเทรดครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคาในรอบที่แล้วที่เราทำไว้ไหม ลงตอนนี้ถึงเป้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแผนที่ทำไว้นานแล้วนะครับบอกว่า Bitkub มีโอกาสที่จะลงต่อซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากทรงนี่ก็ยังดูไม่ดีนะ ยังมีโอกาส ลงอีกแต่ผมมองว่า downside เนี่ยไม่เยอะแล้วเดี๋ยวอาจจะมีการเด้งสักรอบหนึ่งรอบสั้นๆหรือรอบระยะไกลผมมองว่าเดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไร นะครับทีนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันเราจะมีส่วนของตัว คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับถ้าเป็นช่องทาง YouTube แล้วกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับเลื่อนไปที่ด้านล่าง จะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่ม ไว้พูดคุยแผนตรงนี้จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะโดยเฉพาะทองคำมันจะมีการ แชร์มุมมองการเทรดไอเดียในการเทรดอัปเดตสถานการณ์ให้นะครับใครที่สนใจอยากจะได้มุมมองและไอเดียในการเทรดอยากมีเพื่อนเทรดนะครับเทรดหุ้นอเมริกาเทรด ดัชนียุโรปดัชนีหุ้นจีนนะครับ หรือว่าทองคำเนี่ยใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของ ใครที่มีบัญชี exness อยู่แล้วอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็สามารถทำได้เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลไปที่หมายเลข 11631383นะสอบถามไปยังเช็คเจ้าหน้าที่ของทาง exness หรือว่าสอบถามมาทาง LINE แอดก็ได้นะครับในส่วนของคนที่ ยังไม่เคยเทรดเลยนะอยากจะเริ่มต้นลองเทรดก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้นะครับจะเป็นบัญชีไว้เทรดคริปโตแล้วก็ทองคำนะ เป็นของบัญชีของ Broker Exness ก็ข้อดีก็คือไม่มีค่า swap นะครับถือสั้นถือยาวได้หมดแล้วก็เก็งกำไรได้ทั้งฝั่งขึ้นแล้วก็ฝั่งลง นะครับประมาณนี้ ทีนี้เรากลับมาที่กราฟของ Bitkub กันนะครับ ในส่วนของกราฟของ Bitkub เนี่ย ถ้าทรงคลื่นเนี่ย ตอนนี้ราคา ผมมองว่าชุดเนี้ย กับชุดเนี้ยมันคนละ cycle กันนะสิ่งที่จะลงแล้วยังโอเคได้คือ pattern ของ diagonal นะ ในชุดนี้เราออกก่อน diagonal ที่จะบ่งบอก ถึงความเป็นเทรนชุดเดียวกันนะครับ เนี่ยถ้าดูจากกราฟ3 เดือนเนี่ยผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นขา A แรก B แรก C แล้วอาจจะมี D แล้วก็มี E นะแต่ว่าผมมองว่า downside เนี่ยอาจจะค่อยๆซึมลงอาจจะไม่ได้ติดลบแต่ อาจจะอยู่ในช่วงของ sideway down ครับเทรนมองระดับประมาณนี้ก่อน นะครับตอนนี้เรากำลังตามขา C ชุดนี้อยู่นะครับมองว่า เหตุผลที่ไม่ให้เป็น non เพราะว่า non เนี่ยสัดส่วนของมันควรจะเท่ากันถ้ามันเท่ากันมันติดลบซึ่งผมมองว่า เหรียญ Bitkub มันติดลบไม่ได้ใช่ไหมมันเต็มที่มันน่าจะมีแค่0นะครับก็เลยคิดว่า pattern ของ diagonal เนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ น่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของ downside นะครับ downside ของการลงของชุดนี้ ตรงนี้เป็น segment ที่1 segment ที่2เพื่อลง segment ที่3นะครับ ทีนี้พอ drop มาดู time frame มันที่ลง segment ที่3เนี่ย ใน segment ที่3เนี่ย ชุดนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C ในขา C เนี่ยเราเห็นแล้วว่าตรงเนี้ย มีโครงสร้างย่อยอีกก็คืออาจจะเป็น A น้อย B น้อย แล้วก็ขา C น้อยซึ่ง ในโครงสร้างตรงเนี้ย ในภาพใหญ่จริงๆถามว่ามันเป็นโครงสร้างของเทรนภาพของขาขึ้นที่จบได้ไหมผมมองว่าได้นะ มองว่าได้ก็คืออาจจะเป็นรูปแบบของ เคสที่จบตรงนี้แล้วขึ้นต่อแต่ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดของมุมมองของคลื่นเราไปคุยกันในคลิปของคลื่นแล้วกัน ตอนนี้เอาเบื้องต้นของไอเดียที่น่าสนใจตอนนี้ก่อนนะครับ คือชุดนี้ ตัวนี้คือ A rebound B ทั้งหมดนี่คือลงขา C ขา C จะมี segment ย่อยก็คือหรือว่าขึ้นย่อยก็คือ ตรงนี้จะเป็น A น้อย B น้อย แล้วทั้งหมดนี้คือขา C อยู่เพราะว่า ตรงนี้อาจจะมีการแยกนะอาจจะมองในเรื่องของการแยกได้อยู่ก็คืออาจจะเป็น C X A นะครับตรงนี้อาจจะเห็นการ rebound B แล้วก็ลงขา C หรือเปล่าแต่ถ้ามีแท่งกลับตัว มุมมองนี้ก็อาจจะรวบเป็นชุดเดียวกันอันนี้เราค่อยว่ากันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าชุดนี้มันเหมือนมีการพักนะพักแต่ว่า ถ้าเทียบกับตรงนี้ใช่ไหมลงมา2แท่งดี1แท่งลงตัวนี้ก็พัก1แท่ง ผมก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นชุด สัดส่วนที่พอรับได้ A B C X เนี่ยตอนนี้ความยาวของ A ถ้าเราวัดเป้า target คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็ถึง target เรียบร้อยแล้วยังมีdownside อีกนิดนึงก็คือประมาณ 29.74 นะลงมาได้ถึง 100% คิดว่าถ้าแถวโซนเนี่ย น่าจะมีรอบเด้งนะแต่เด้งเด้งมากเด้งน้อยเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับชุดเนี้ยมันดีด rebound มาแค่เท่าไหร่ ในสัดส่วนของราคา ทั้งชุดที่ลงไปนะ เหมือนจะได้ 38.2 อยู่นะถึงอยู่แต่ว่าไม่ถึง 50% ก็ถือว่าอย่างน้อยๆชุดเนี้ยผมมองว่าถ้าดี rebound ก็อาจจะได้อย่างน้อยก็คือชุดนี้ ก็ 40.94 นะครับ40 4 41ถึง44โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเราดับดูโครงสร้างย่อยต่อนะเพื่อไปตามเทรนชุดนี้ ในโครงสร้างตรงนี้มี หรือเราจะลดสวิงถ้าตัวนี้เป็น impulse ผมมองว่าถามว่าได้ไหมได้นะ แต่ว่าต้องไปเช็คดูว่ามีกดขึ้นสลับไหมเนี่ยตัวนี้เป็น wave 1 wave 2เพื่อลง wave 3ของขา C เพราะตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น C ในรูปแบบของ triangle เนี่ย ผมมองว่าไม่ควรเห็นในรูปแบบของ impulse ที่สอดแทรกเข้ามาผมให้รูปแบบของเคส non มากกว่า นะครับเคส non มากกว่าแต่ถามว่ามันคล้ายคลึงกันไหมคล้ายคลึงกันในภาพใหญ่ก็ ถ้าจบก็จบ C ก็ขึ้นต่อเหมือนกันจบภาพย่อยก็ขึ้นได้เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปแบ่งกันอีกทีหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยถ้าตัวนี้เป็นขึ้น1ตัวนี้เป็นขึ้น2ตัวนี้เป็น 3x เดี๋ยวก็มี d rebound 4เห็นไหม แต่ลองดูว่า2เนี่ยมันไม่ได้เก็บของนะแล้วก็บริบทของ2เนี่ย retest ค่อนข้างตื้นนะผมเลยดูว่ามันเข้าข่ายของเคส non มากกว่านะถ้าให้คะแนน ในการให้น้ำหนักว่าฟันธงมันเป็นอะไร retest อยู่ในเกณฑ์ 50% ก็เป็น impulse ได้อยู่แล้วก็ ถ้าตัวนี้เป็น3ก็ได้ดีกรีของคลื่นขยายแต่ยังไม่ถึงนะยังไม่ได้เป็นแบบ แล้วอารมณ์ของการลงของ impulse มันต้อง ปกติมันลงด้วยความเร็วแรงในสนามผมมองว่ามันควรลงเร็วกว่านี้แต่ถ้าเราตีองศาเนี่ย มันค่อนข้างซึมลงมันเข้า concept ของ non มากกว่า เอาหลักการวิเคราะห์ไปประมาณนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวขอตามเป็น non แล้วกัน ชุดนี้ก็คือขา A rebound B ตัวนี้คือ C ตัวนี้คือ X ชุดนี้คือ A ถ้าจบ A เดี๋ยวมี rebound B เดี๋ยวมีอาจจะมี C ขาหนึ่ง แต่ถ้า X ชุดนี้ rebound มาเบรกตรงนี้ก็คือทำลายเงื่อนไขของการลงถ้าสูงกว่า50ขาขึ้นจะดูดี นะครับถ้าสูงกว่า50ประมาณ55แต่ถ้ายังต่ำกว่าก็ให้ระวัง นะครับหรือเอาโครงสร้างตัวนี้ก็ได้ถ้าติด rebound มาเกิน 60.8 ก็คือตีสัก46เนี่ยผมมองว่าดูไม่ดีละสำหรับภาพขาลง อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะตรงนี้ต่อ X ลงขา A นะครับ W time frame week พอมาดู week A B แต่พอดู week ตรงนี้เหมือนเป็น segment เดียวกันนะเดี๋ยวขอดูมันอีกรอบหนึ่ง A B C ตอนนี้สิ่งที่มันกำกวมคือชุดนี้นะเพราะตรงนี้ไซส์มันมีความใหญ่ พอไซส์มันมีความใหญ่เนี่ยผมมองว่าถ้าตรงนี้มันเป็นแค่ x เนี่ยผมมองว่าไซส์มันเล็กเกินไป ไซส์มันเล็กเกินไปเพราะตรงนี้มันเป็นแค่ดีกรีอย่าลืมนะว่ามันเป็นแค่ดีกรีย่อยอันนี้มันเป็นดีกรีหลัก เพราะนั้นถ้าจะเป็นชุดเดียวกันผมมองว่าตรงนี้คือ1ก้อนตรงนี้คือ1ก้อน แล้วตรงนี้ ถ้าเทียบไซส์เนี่ยผมมองว่ายังเล็กกว่าก้อนนี้กับก้อนนี้ตรงนี้มันยังเป็น sub wave ได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่า x เนี่ยน่าจะจบตรงนี้ นะครับ x น่าจะจบตรงนี้ ตรงนี้คือขา A เดี๋ยวลองเทียบสัดส่วน A B ขา C ลงที่ 100% พอดี นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ A B C X นะครับ ถ้าชุดนี้คือขา A เพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโครงสร้างของขา A เพราะนั้น downside ยังมีนะถ้าตรงนี้ลงเป็น non เนี่ย แต่ลงค่อนข้างโหดเลย ถ้าเป็น non standard เนี่ยแนวรับของ Bitkub เนี่ยจะอยู่นู่นเลย Target เนี่ยอยู่ 27เป็นเป้าที่เราคุยกันนะ ในภาพใหญ่ 27 ถึง 23อันนี้ถ้าเป็นขา A นะ ถ้าเป็น A B B C X แล้วก็ A ตรงนี้จะเป็น A ย่อย B ย่อยลง C ย่อยเพื่อให้จบ A ชุดนี้ หรืออาจจะเป็นแบบ ถ้าลงแบบนี้คือลงแบบโหดๆแต่ถ้าลงแบบใจดีก็คือ A น้อย B น้อย C น้อย นะครับแล้วก็ D น้อย E น้อยก็จะค่อยซึมลงแบบนี้แล้วก็ D อันนี้คือกรณีลงที่ไม่ได้โหดมาก นะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย ผมมองว่าอาจจะมีดาวไซด์ในการลงอยู่ในภาพใหญ่ในภาพระยะสั้นผมมองว่ามีลุ้นนะแอบไปว่าอาจจะเป็นแค่ทรงของ ริมนะครับ แล้วเราดูโครงสร้างของชุดนี้ต่อ จุดเริ่มต้นของขา C นะครับ W time frame day เนี่ย ผมมองว่าถ้าตัวนี้คือ นี่นะ ชุดนี้คือ ขา C ใช่ไหม A B C X A A น้อย B น้อย C น้อย ถ้า C น้อยผมมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นโครงสร้างอาจจะเป็นขึ้น1 rebound 2เพื่อลง3ไหม ของขา C drop ไปดู time frame day ครับ ตรงนี้เป็นโครงสร้างย่อย ผมมองว่ามันก็เหมือนเคสนอนนะ ก็คือจะเป็น A B C เพราะฉะนั้น พอดูโครงสร้างย่อยเนี่ยผมมองว่า loop ของขา C ของชุดนี้ใกล้ครบแล้ว ใกล้ครบแล้ว อาจจะถ้าเป็น impulse ก็อาจจะมาถึง168 33 34 หรือ 32 เพราะฉะนั้นผมมองว่า downside เนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ มองว่าแนวรับแรกที่อาจจะลุ้นเล่นเป็น คลื่น4ย่อย นะครับ อาจจะอยู่ในโซนนี้ 32ถึง34 ลุ้นเล่นของคลื่น4 เป้า rebound ก็อาจจะไม่เกิน 35 นะครับของชุดนี้ อันนี้ก็คือเป็นโซนแนวรับเพราะฉะนั้น Bitkub ถ้าย่อมาตรงนี้ผมมองว่าน่าสนใจ ลุ้นอาจจะเป็นขา X เพื่อลงต่ออีกชุดหนึ่งจาก target zone ด้านล่าง หรือว่าลุ้นจบ A นะครับ ถ้าจบ A ก็จะเห็นการ rebound หรือการกลับตัวแรงๆถ้ามันจบ A หรืออาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อยในภาพใหญ่ กรณีที่ลงไปรีบก็คือ A B C แล้วเพื่อขึ้นขา D อย่างเงี้ย ดัก upside ก็จะเยอะหน่อย เพราะนั้นผมมองว่าส่วนตัวนะ พอเรา drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมง เรา drop ไปดู4 ชั่วโมงผมมองว่า downside เนี่ย Bitkub นะครับ ถ้าราคาย่อมาต่อแนวรับที่น่าสนใจนะ จะอยู่ที่ประมาณ 34ถึง33 นะ อาจจะจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long ขึ้นไป ลุ้นเป้าอย่างน้อยๆก็คือ ประมาณ 35ถึง36 เนี่ยอาจจะถึงนะครับ ตรงนี้ หรือเอาอย่างน้อยๆ35ถึง36 ก็คือเป้าในการ rebound คือตรงนี้กับตรงนี้แนวรับตรงนี้ อันนี้คือ target แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดออก ส่วนโซนแนวต้านนะ ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปเลยเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแนวต้าน 36 จุด ตรงนี้อาจจะเป็นแนวที่ย่อ แต่ถ้าตรงนี้มันย่อมาอาจจะย่อแล้วอาจจะดีดขึ้นไปเป็นภาพเส้นสีเขียวตรงนี้ย่อแล้วไปต่อ ไปหา target 36.67 แล้วก็ 37.2 เป็นแนวต้านระยะไกลนะครับสำหรับตัว Bitkub แล้วก็แนวต้านลึกๆเลยจะอยู่ที่ 38 มองประมาณนี้ละกัน ก็หวังว่าน่าจะพอเป็น ไอเดียในการเทรดได้อยู่นะครับสำหรับ Bitkub ก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบ การคอยนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ